สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Totally Accurate Battle Ground นะครับ ซึ่งก็ตามชื่อเลยนะครับ เป็นเกม Battle Ground นะ Battle Royale แบบ Totally Accurate <laughs> โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า มา ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะ ตีหนึ่งแปดนาทีเป๊ะๆเลยนะทุกคน หวังว่าจะมีคนให้เราเล่นด้วย อะไรวะนะเฮ้ย โอ้
Prospect.
โอเค ยังมีคนอยู่นะครับ คนนี่มีจำนวนถึง 20 โอ้โห 25 คน โอ้ 26 แล้วตอนนี้
Insect.
โอ้เจอแล้วใครมันพูดกรอกหูวะเนี่ย หนีละ นี่นะครับ มาดูตัวละครผมก่อนเลย ตัวละครผมก็คือแกนดาฟสูบไปใส่แว่น แล้วก็ใส่ชุดแตงกวา
Alive or wrong.
มา ลงที่ไหนกันดีทุกคน เอาเป็น Area 64 แล้วกันนะครับนี่ติ๊กเลย อันนี้ผมเพิ่งโหลดมาแล้วก็ได้เล่นเลยนะครับ เกมนี้เป็นเกมฟรีนะ แต่ก่อนอ่ะมันเคยเปิดฟรีนะครับ แล้วมันก็ ขายรอบหนึ่งนะ แล้วมันก็กลับมาเปิดฟรีอีกรอบหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำไปเพื่ออะไรนะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้มันฟรีแล้วกันนะ ผมเข้าไปเช็คมาแล้ว เฮ้ยอย่า อ้าว กดอะไรอ่ะ เอาชิบหายละ อ๋อ E E โอเค เฮ้ย อ่านยากหน่อยครับ อ่านยาก ผมไปกด spacebar อะไรอยู่นั่นแหละมาโถ มาแล้ว Area 64 ของพี่ ลงทีนี้หน้าขมำกันเลยทีเดียว โอเค ฟาร์มของครับ ฟาร์มปืน ฟาร์มปืน เกมนี้นี่ปืนสำคัญมาก เอาเป็น โอ้ย AK มา โอ้ย แล้วก็ โอ้ย แม็ก10 แม็ก10นี่ลูกซองป่ะ แม็ก เอ้ย อะไร เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มีเสียง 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 เสียงใครก็ไม่รู้คุณผู้ชม ผมได้ยิน ผมได้ยิน ผมรู้คุณผู้ชมก็ได้ยินเหมือนผม ใช่ไหม เราใจตรงกันน่ะ แล้วมันอยู่ไหน นี่เก็บของไว้ก่อน ถือ AK ก่อนเลยนะครับตอนนี้ เฮ้ย มาแล้ว เกมนี้มัน <laughs> โอเค โอเค เกมนี้นะครับ เหมือนจะมีให้เราเกิดใหม่อีกรอบนึงนะ ถ้าสมมติเราผ่านมินิเกมนี้ได้นะครับ โอเค ไปได้ เอ้ย เอา <laughs> โอ้ หมดโอกาสแล้วครับ โอกาส2 step ของพวกเรา ไม่เหลือสักโอกาสเลย <laughs> เฮ้ย เพิ่งเริ่มเกมมาจบเกมซะแล้ว เฮ้ย จบเร็วมากเลยอ่ะ เอาไหม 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 ลงไหนดี ลงไหนดี เอาเป็น นี่ละกัน คอนเทนเนอร์ มา คอนเทนเนอร์นี่เป็นแหล่งของนะครับ แหล่งของที่ขนย้ายมาจากทะเลอันห่างไกลนะ เพราะงั้นต้องมีของดีอยู่แน่นอนทุกคน ไปเลยคอนเทนเนอร์ เคยดูไหมรายการแบบเปิดคอนเทนเนอร์อ่ะ ผมเคยเห็นนะครับ แล้วผมก็แบบ โอ้โห เฮ้ย มันดูเจ๋งดีนะ สักวันอยากลองเปิดนะครับ เปิดไปเจออะไร เอ้ย เจอความว่างเปล่าหรือเปล่า อะไรเนี่ย เฮ้ย ตลับอะไรวะ ตลับไข่มุกเหรอ ไหนดูดิ โอ้ snowstorm grenade ระเบิดพายุหิมะ อะไรกันเนี่ย ของนี่มัน <laughs> โคตรเท่ แล้วก็เป็น trap จริงๆ อะไรเนี่ย โอ้ระเบิดอีกแล้ว โอ้ย นี่ฉันจะเป็นเจ้าแห่งระเบิดกันเหรอ ขอปืนบ้างก็ได้ เฮ้ย ไม่เจอสักอันเลย โอเค นี่ อันนี้ โอ้ระเบิดอีกแล้ว โอ้ย ระเบิดมันเยอะเกินไปนะ ขอปืนบ้างดิ โอ้ นี่ไง เอ้ย ทอมมี่เหรอ มา ทอมมี่ โอ้ ทอมมี่กับรีวอลเวอร์นะครับ ลูกโม่ ถือลูกโม่ก่อน เอ้ย เฮ้ย ควงด้วยเหรอ แป๊บนึง เอ้า ไม่เห็นควงเลย <laughs> เสียใจ โอ้ย ดูระเบิดนี่สิ โอ้ย เยอะเหลือเกิน โอ้ย มี kit ด้วยคุณผู้ชม เอาเวกเตอร์ อ๋อ เวกเตอร์มันน่าจะเป็น kit แหละเฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหนอะไร คนน่ะอยู่ไหน มีปืนแล้วเว้ย สู้ได้แล้วนะ ไม่อ่อนเหมือนรอบแรกแล้ว รอบนี้เล่นเป็นแล้ว ก็คงต้องเล็งก่อนนั่นแหละ ไอตอนนั้นเราก็ full auto แบบเหน็บจักรแล้อยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่ยกขึ้นมาเล็งล่ะวะเถอะ ฮึบ เฮ้ย มาแล้วเสียงปืนนะครับ ขอเอา mark ออกก่อนนะครับ มันเกะกะ เฮ้ย นี่แน่ เอ้ย โอ้โห1 kill ครับ1 kill นี่เก็บวิญญาณด้วย เฮ้ย เก็บวิญญาณทำไมวะ โอ้ย your soul เป็นของผมแล้ว your soul is mine โอ้ย red dot โอ้ย red dot จุดสีแดง แล้วก็โอ้ย มี smoke ด้วย ใส่ smoke ใส่ smoke weed แล้วเมื่อกี้เขายิงใครอยู่วะ ยิงตายหรือเปล่า ขอดูหน่อยสิ เอ๊ะแอะมีใครใหม่นี่ ไม่มีแต่มีรถคันหนึ่งนะใหญ่มาก เฮ้ย มันก็รถสี่ล้อธรรมดาป่ะวะ มันใหญ่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่พูดไปเลย มีปากก็พูดจริงๆนะเรา โอ้แบ่งกระสุนแยกเป็นแบบ อ๋อ ใช้กระสุนเล็กกระสุนใหญ่ โอเค normal small เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ อันนี้คือเราสามารถใช้วิญญาณเป็นเครื่องสังเวยเพื่อทำอะไรสักอย่างได้นะครับ อันนี้ก็ถ้าเล่นเป็นตี้ก็น่าจะเอาเพื่อนกลับมานะ ส่วนอันนี้ก็ มันหมายถึงอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูวงหน่อยสิ โอ้โห วงกำลังเข้ามานะครับ แต่ว่าเราอยู่ในวงอยู่ไม่ต้องกลัว อ๋อ เสานั้นคือวงนะครับ ไม่ต้องสงสัย เฮ้ย ไอ้นั่นมันเสาอะไรวะ โทเทมอะไรกันนี่ เข้าเมืองแล้วกัน เข้าเมืองตาหลิว ต้องใช้ตาหลิวตาตาม มา บุกไปเลยทุกคน เฮ้ย โอ้สะพาน เปิดบุคคล3ได้ไหมเนี่ย ดีฟ โอ้โห นี่ลงเลยมาโคตรเท่ ถึงเมืองแล้วก็ต้องฟาร์มของครับทุกคน เราจะปล่อยให้ของในนี้เน่าเปื่อยไปตาม เอ้ย โอ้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  มันอยู่ในนี้ครับ มันอยู่ในนี้ แต่เราเฮ้ย เย้ <laughs> มันรู้ตัวแล้วไอ้คนที่อยู่ใกล้เราอ่ะมันรู้ตัวแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยิงกันวะ นี่เราสอยสิสอยสอยเขากำลังเล็งตัวนั้นอยู่แล้วก็เล็งเขาต่อแล้วก็เป็นการเล็งต่อแบบทอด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  เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงคนโดดจริงๆนะ เนี่ยได้ยินเสียงแบบนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยมันคงไม่ได้แบบกระโดดโอ้โห หลุมศพใครนี่ โอเคโอเค ทำไมมันจะพาเราไปที่ภูเขาหิมะแล้วนะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเรามีระเบิดพายุหิมะอยู่แล้วเรียกได้ว่าเข้ากับสถานการณ์แบบฝุดๆอึ๊บโอ้ยปีนได้ด้วยเหรอ โอ้ยกด spacebar ค้างเหมือนจะขึ้นปีนเลยนะ แล้วก็เฮ้ย เฮ้ย Common Storm คืออะไรอ่ะ คือไรนี่ เฮ้ย เฮ้ยเสียงแล้ววะ เฮ้ยเล่นแบบอ๋อน่าจะเป็นเสียงทุบของกำแพงเฮ้ยเฮ้ยมีคน <laughs> มีคนเอา crossbow เล็งผมเหรอ ไอคนไหนมันกล้าอ๋อนั่นไงไอคนนู้นนี่เอง โอ้ยมันเล็งยากเหลือเกิน เปิดเวกเตอร์มายิงเงินเฮ้ยเวกเตอร์ไม่ค่อยเด้งด้วยโอ้ยแต่กระสุนน้อยมาก ใส่ได้25 นัดอดึงกระโดดน้ำเอ้ยมา เอ้ยเหน็บแจ็คแลก็ยิงโดนว่ะพี่ มาโอ้เก็บโยโซ โยโซเป็นของข้าแล้วเนาะ เอา เราลากแบบ PUBG ไม่ได้เหรอ เหมือนจะไม่ได้นะทุกคนโคตรเศร้าเลย โอเคเตรียมตัวไปนู่นได้ <laughs> วงมันบีบออกมาแล้ว ต้องรีบวิ่งนะเดี๋ยวไม่ทัน ต้องรีบไปเดี๋ยวไม่ทันการ ไม่มีเวลารอช้าอยู่ใยหรอกนะเว้ย ตอนนี้เราคิวไปได้2ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไม่อยากพูดเยอะครับเจ็บปาก <laughs> ไม่ใช่เจ็บคอแต่เจ็บปากอะไรเนี่ย เฮ้ยถึงไหมถึงเอ้ย ถึงอยู่แหละเอ้าเลี้ยวไปทางนี้นะครับทุกคน น่าจะช่วยได้ ฝั่งนี้นี่วงเรามันไอ้นี่ใกล้ที่สุดอะ น่าจะหุบเนาะหุบช้าลงนะเฮ้ย เฮ้ยขอติดรถไปด้วยดิเฮ้ยมีรถมา ไม่ต้องติดรถแล้วนะครับติดเครื่องไปเองเลยดีกว่ามา เอา เฮ้ย ว้าว วันนี้เลย ไปเลย เฮ้ยอย่าคว่ำนะ โอ้ เมื่อกี้ได้ยินเสียงรถอะแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ ระเบิดพายุหิมะ อยากดูเป็นไงอะ แค่เนี้ยเฮ้ยมันก็เหมือนระเบิดควันเลยนี่หว่า ถ้าเราเรียกว่าระเบิดควันน่าจะดูดีกว่าเนี่ยพายุหิมะมันดูแบบเวอร์วังอลังการเกินไปอะ มันไม่สมอะไม่สมชื่ออะ จะได้แชมป์เลยปะเนี่ยอยากรู้ว่ะ นี่ระเบิดอะไรอะ grenade ธรรมดาปะ เฮ้ย black hole ระเบิด black hole คุณผู้ชม black hole black hole อ้าว ไม่แน่ระเบิดอะไรไม่รู้ปาไปก่อนแล้วเรียกว่าสแปมเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยระเบิดลูกชิ่ง เฮ้ยระเบิดฮันโซอดีต <laughs> skill อดีตของฮันโซเฮ้ยเฮ้ย ตายดิวะ เฮ้ยแย่โอ้โห เสียงปืนนี่ยิงศพซ้ำไล่หลังมาเลยอ่ะโคตรน่ากลัวหุยได้อันดับ16จาก51ว่ะ ไม่แย่นะทุกคน สมบูรณ์แบบไปเลยดีกว่า <laughs> โอ้ยแกนดาฟแตงกวาของเราก็เก่งเหมือนกันนะนี่ ภูมิใจว่ะ แต่ก็ part นี้แล้วก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากดู part ต่อไปก็สามารถบอกได้นะครับเพราะว่า ผมก็เหงานะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะทุกคน คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะ พูดซ้ำซ้ำไปมาเนาะวกวนจริงๆเลย ไปแล้วครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย